สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ ที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ ต่อเนื่องจากวันแม่ วันนี้จะมาเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวนะครับ ก็จะได้มานั่งขบวนรถที่ พาเราไปเที่ยว ขั้นตอนแรกก็คือต้องซื้อ ค่าบริการที่จะนั่งรถ ก่อนนะครับ เมื่อซื้อได้แล้วก็มานั่งรถ ขบวนรถที่จะนำเราทัวร์ ไปยัง จุดต่างๆของสวนสัตว์ ไปกันได้เลยครับ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับโซนสีเขียวนะครับ ติดต่อเช่ารถกอล์ฟเชิญด้านหน้านะครับสองชั่วโมงห้าร้อยห้าสิบนะครับสองชั่วโมงห้าร้อยห้าสิบ ขวามือคลองน้ำจะเป็นเกาะชะนีสี่สายพันธุ์นะครับเกาะที่หนึ่งจะเป็นชะนีเลี่ยมดำหัวมงกุฎนะครับ
แม่มาเฟียว่าหนูเป็นชะนีอ่ะ มึงบอกตัวเองกูไม่ได้ว่ามึงเลย กูไม่ได้พูดกูบอกตัวเองกูก็มาจากมึง
เกาะที่สองจะเป็นชะนีมือขาวนะครับ เกาะที่สามนะครับเกาะที่สามจะเป็นชะนีเสือมังคอโป่ง เกาะที่สี่จะเป็นชะนีแก้มขาวนะครับชื่อเมฆนะครับชื่อเมฆ
เด็กไอ้เมฆเนี่ย
เมฆครับเมฆ
เมฆ ไม่นั่งนี่กูอ่ะ เอาเรียกกู
อ่าขวามือต่อไปนะครับจะเป็นกิ้งก่ายักษ์อีกัวน่านะครับ สวนต่อไปนะครับจะเป็นสวนละมั่งนะครับจะเป็นละมั่งเพศเมียนะครับตระกูลกวาง
อะไรผู้สูงอายุ
นักท่องเที่ยวสามารถลงป้อนอาหารละมั่งได้นะครับรถจะมาทุกห้านาทีนะครับจับได้รูปได้ถ่ายรูปได้ให้อาหารได้นะครับชุดละสามสิบนะครับมีใครจะลงไหมครับ ซื้อกับลุงสุดหล่อนะครับลุงสุดหล่อนะครับลุง
คิวเดี๋ยว
เดี๋ยวรถเขาจะเดินไปข้างหน้า ขอทางหน่อยนะครับ
เอาลบลบลบคิวลบ
เราจะไปลงตรงไหน
แล้วก็หาลงตรงไหนก็ได้
เนี่ยเราผ่านตรงนี้มาละ เราก็จะมา ฝั่งซ้าย
รอสวนละมั่งแล้วอ่ะ
ใช่เนี่ยเมื่อกี้ไงเมื่อกี้ละมั่ง
เรานั่งไปก่อนก็ได้หรือว่าเราจะมาเที่ยวที่หลังก็ได้
นั่งไปก่อนก็ได้ปะ
เออ เรานั่งรอบไปก่อนเดี๋ยวเราก็มานั่ง
ช่วงนี้จะนั่งรถทัวร์ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ ดูบรรยากาศไปทั่วก่อน
นักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวเดินชมดูละมั่งได้นะครับรถจะมาทุกห้านาทีนะครับมีใครจะลงไหมครับ
ก็ หากว่าสนใจจุดตรงไหนเราก็ลงจุดตรงนั้น หรือว่าเราจะ
ลงปะล่ะ
มาเที่ยวอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ
ขึ้นไหมครับ
ตอนนี้ก็จะนั่งรถไปก่อนนะครับ
ไหนวะกิ้งก่า
ไหมครับ พื้นหญ้าครับพื้นหญ้าเห็นไหมครับกำลังกินของอยู่นะครับ พื้นหญ้านะครับ
สายตาดีอยู่นะ
มองไม่เห็นเลย เห็นไหมกิ้งก่า
ไม่เห็นอ่ะสายตาดีจัด
สถานีต่อไปนะครับ จะเป็นสถานีนกแพนกวินนะครับ จะมีนกแก้วมาคอนะครับ มีงูอนาคอนด้าหนูคาปิบาร่านะครับ เต่ายักษ์เจ้ามังกรนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวเดินชมได้นะครับ เอาไปให้แรดได้นะครับ งูอนาคอนด้านะครับ ขวามือถัดไปจะเป็นคาปิบาร่าหนูยักษ์นะครับ ส่วนโซนข้างบนจะเป็นเต่ายักษ์เจ้ามังกรนะครับ คาปิบาร่านะครับ
โอ้ยยักษ์ใหญ่
โอ้ยหนูยักษ์หนูใหญ่
เออตัวมันใหญ่จัง
โป
ขวามือต่อไปนะครับ จะเป็นสล็อตสองนิ้วนะครับ ชื่อคุณแฟตนะครับ คุณแฟตนะครับ วันๆเขาจะมีเวลานอน สิบหก ชั่วโมง หรือว่า ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ อยู่ในบ้านของเขานะครับ อ่าซ้ายมือต่อไปนะครับ
อ๋อ
จะเป็นฮิปโปแม่มาลีนะครับ ลงไหมครับ
ยังครับ
อ่าซ้าย ส่วนโซนต่อไปนะครับ จะเป็นโซนแอฟริกาขวามือจะมียีราฟนกกระจอกเทศม้าลายสิงโตแรดนะครับ แล้วก็บูโดบีสนะครับไนอาร่าด้วยนะครับ อ่านักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวเดินชมได้นะครับ รถจะมาทุกห้านาทีมีใครจะลงไหมครับ
ลงตรงนี้ไหม อ่า เอา
ณ จุดตรงนี้เป็นโซนแอฟริกานะครับ มีนกกระจอกเทศ แล้วก็มี ยีราฟ มีสัตว์หลายประเภทนะครับ ก็จะเดินดู ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ค่อนข้างจะกว้าง ก็เป็นจุด ที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยว ที่จะมาให้อาหาร ยีราฟ ตรงนี้เป็นแคทเมียนะครับ แคทเมียน่ารักมาก ยืนชะเง้อชะแงะ
แคทเมีย ฮัลโหลสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
กำลังมองหาคู่ กำลังมองหาเพื่อน
เอา
ไปไหนกันหมด
ชะเง้อหาใคร ชะเง้อหาใคร สวัสดีจ้า
ไม่มีใคร เข้ากรงดีกว่ามั้ง ไปละ บ๊ายบาย ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีใครเลย เข้ากรงก่อนนะ จากนั้นก็มาดูโซนนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น สวนสัตว์แอฟริกา ที่เด่นๆก็จะเป็น ยีราฟ ตรงนี้จะกว้างมาก เป็นที่สนใจของเด็กๆ สวยงาม กว้าง แล้วก็จะมีกวาง มีกวางอิมพาล่า เดินเล่นอยู่ที่คู มองไปรอบๆบรรยากาศ ดีมากๆเลย เนี่ยครับเนี่ย กวางอิมพาล่า กำลังจะเดินขึ้นมาแล้ว ไม่มีเพื่อนเลย เอา นะ นี่ก็คือยีราฟ ยีราฟกำลังกินใบไม้ ยีราฟ นกพิราบ นกกระจอกเทศ อ่า มาอีกละ มาอีกหนึ่งตัวแล้ว
นี่คือกระจอกเทศ โอเค สำหรับตรงนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ